รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์มาแล้วนะคะ มาพร้อมสารธรรมดีๆ ที่จะนำพาให้ทุกท่านได้อิ่มเอมใจกันทุกสัปดาห์
โดยในวันนี้นะคะท่านมหาชาญชัยพรหมปติโถผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเทพลีลากรุงเทพมีธรรมะน่าสนใจในหัวข้อชีวิตที่ประเสริฐมาให้ติดตามกันในช่วงแรกของรายการธรรมาภิรมย์ค่ะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
เจริญพรญาติโยมสาธุชน ที่ได้สนใจ ในการ ใช้ชีวิต เปี่ยมไปด้วย สิ่งที่ เป็นกำไรของชีวิต วันนี้ อาตมาภาพก็รู้สึกประมา นานๆมาที และทุกวันนี้ ชีวิตของเรา ซึ่ง พระพุทธเจ้าท่านก็ตรัสว่า กิจโฉมนุสสปฏิลาโภ การเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นสุดยาก เราทุกคน มานั่งอยู่ตรงนี้ พระอาจารย์ก็มานั่งอยู่ตรงนี้ ยังมีชีวิตกันอยู่นะ ใช่ไหมโยม ใช่ คือ เราลองนึกถึงสมัยก่อนนะว่าการที่เราจะ รู้ธรรมะ หรือศึกษาธรรมเนี่ย ก็ต้องฟังธรรมก็คืออาศัยการฟังจาก พระหรือจาก คนรอบข้างที่เรียกว่ากัลยาณมิตร สมัยปัจจุบันนี้ก็ทันสมัย มีธรรมะออนไลน์ มีพระไตรปิฎก สามารถที่จะ ค้นหาจาก Google ได้ มีความหลากหลาย 84,000 พระธรรมขันธ์นี่รู้หมดภายในคลิกเดียว แต่สิ่งหนึ่งที่น่าชื่นชมญาติโยมสาธุชนก็คือว่าการที่เรา มาฟังธรรมวันนี้ที่ cpall เรา ต้องใช้ชีวิตทั้งชีวิตของเรานะมานั่งอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมโยม อาตมาภาพมาเจอโยมก็ เรียกว่า ใช้ชีวิตทั้งชีวิตของอาตมาภาพเนี่ย เพื่อมาแบ่งปัน จะเรียกว่ามาสอน ก็กระไรอยู่เรียกว่ามาแบ่งปัน สิ่งที่ เราได้ใช้ชีวิตมา ถามญาติโยมว่าชีวิตนั้นคืออะไร บางที บางครั้ง เราก็ไม่เข้าใจนะว่า ชีวิตเนี่ย มันคืออะไร ทั้งๆที่เราก็ใช้ชีวิตมา บางท่านบางคน ก็ ใช้ชีวิตมา ผ่านอายุขัยมามาก บางคนนั้นก็ เรียกว่า เสียชีวิตไปไม่นานมานี้ก็มี นั่นชีวิต แต่ละท่านแต่ละคนนั้นมีอายุขัยไม่เหมือนกัน เรายังมีชีวิตที่นั่งอยู่ตรงนี้ เรียกว่า มีสิ่งที่มีคุณค่ามากพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ ประการที่สองโยม ทุกวันนี้ปกติชีวิตก็ลำบากอยู่แล้วนะ เพราะการใช้ชีวิตนี่ก็ยากนะ เพราะว่า ชีวิตนี้เป็นของหนัก เป็นของที่เราต้องรักษา สุดชีวิตเหมือนกัน นะมีชีวิตก็ต้องรักษาสุดชีวิต แต่การใช้ชีวิตนี่ตั้งแต่เข้ามานี่ก็ต้องมีการสแกน อุณหภูมิมีแอลกอฮอล์ อาตมาภาพนี่ก็มีหมดนะในย่ามเนี่ย คือเครื่องดูแลชีวิต ต้องมีสติจะออกจากกุฏิเนี่ย ก็ต้องมี ผ้าแมส หน้ากาก จะทำอะไรก็มี ล้างไม้ล้างมือมีฉีดแอลกอฮอล์ ก็เพราะรักษาชีวิตนี่แหละมันยากขนาดนั้นนะโยมนะ วันนี้มาที่ cpall ก็ดูแลอย่างดีเรื่องอาหารการขบฉัน ฉันเยอะก็ไม่ได้นะโยมนะ อาตมาภาพก็มี ประสบการณ์ เรียกว่ามาแบ่งปันว่า กว่าจะมานั่งอยู่ตรงนี้ได้ ไม่ใช่ง่าย โยมก็เหมือนกัน ที่มานั่งอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย ผ่านอะไรมาบ้าง ไม่มีใครรู้นอกจากตัวเราเอง ชีวิตนี้สำคัญนักพุทธเจ้าก็เลยตรัส ประการที่สองว่า สิ่งที่เกิดขึ้นได้ยาก ประการที่สองก็คือ กิจฉังมัจจานะชีวิตต่างก็คือการใช้ชีวิตนี่แหละ และการใช้ชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย โยม ถือว่า เป็นกำไรอย่างมาก โดยชีวิตที่ประกอบไปด้วยธรรมะ คือการได้ฟังธรรม โยมก็ฟังทุกวี่ทุกวันอยู่แล้วล่ะ ฟัง แล้วฟังอีก เอ๊ะ ไม่เบื่อกันหรือยังไงโยม ฟังธรรม ฮะ ไม่เบื่อนะ พระอาจารย์ก็เลยลองพิจารณาดูว่า เอ๊ะ คนที่ยิ่งปฏิบัติธรรม คนที่ยิ่งฟังธรรมเนี่ย ก็ยิ่งตระหนัก ทั้งที่ ได้ ศึกษาเรียนรู้ได้เข้าใจ มาก บางคนนี่ไม่ได้สนใจเลย แต่ว่าคนที่สนใจก็สนใจแล้วสนใจอีก แล้วก็รู้สึกว่า เหมือนต้องเพิ่มต้องฝึกมากขึ้นนะ พระอาจารย์ก็เลยพิจารณาดูเห็นว่าอ๋อ ถ้าเราให้ความสำคัญ กับสิ่งไหน เราเห็นประโยชน์ เราเห็นคุณค่า เรายอมที่จะใช้ชีวิต ใช้เวลา ไปกับสิ่งเหล่านั้น โดยที่ มีความสุข แม้จะลำบากขนาดไหน นึกถึงเรื่องง่ายๆอาตมาภาพเนี่ย ได้กลับมาสนใจเรื่องของชีวิต ที่เป็นเรื่องของ ที่เรียกว่าเป็นส่วนประกอบหนึ่งของชีวิตก็คือเรื่องของร่างกายมากขึ้นโยม ก็เลยมาเข้าใจว่าเอ๊ะ คนที่เขาเสียสละเวลา มาบริหารกาย แข็งแรงขึ้น ก็ยังไม่หยุดบริหารกาย ยังออกกำลังทุกวี่ทุกวันบางครั้ง มากขึ้นด้วยซ้ำไป เพราะว่า ยิ่งออกกำลัง ร่างกายก็ยิ่งแข็งแรง แต่จะหยุดอยู่แค่นั้นก็ไม่ได้เพราะว่าชีวิตยังดำเนินไปอยู่ ก็ต้องฝึกฝน อยู่ไปเรื่อยแล้วก็มีอุปสรรคปัญหา เพราะว่าร่างกายนั้นก็เป็นส่วนหนึ่ง ส่วนประกอบของชีวิต พอพูดถึงอย่างนี้แล้วโยม ชีวิตเนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างโยม ชีวิตที่เราสมมุติขึ้นมาของแต่ละคนนั้น ท่านบอกว่าประกอบไปด้วยขันธ์ห้าโยม ซึ่งขันธ์ห้าเนี่ยเป็นของหนัก แต่ก็เป็นของรักที่เรา หามาได้ยากลำบากเหลือเกิน ประการที่หนึ่งก็คือประกอบไปด้วย ร่างกายอวัยวะทุกส่วนสัตว์ แค่ร่างกายของเรานี้ ก็ไม่ใช่ได้ง่ายนะโยมนะ เพราะว่า คนที่ให้ ร่างกายที่เป็นชีวิตมานี้ คือคุณพ่อคุณแม่ ต้องตั้งท้องตั้ง9 เดือนนะโยมนะ9 เดือนยังไม่พอ คลอดออกมากว่าจะดูแลกันได้ กว่าจะใช้ประโยชน์ได้ ในขณะที่เรามาอาศัยร่างกาย ยังใช้ประโยชน์ไม่ค่อยได้ความจำก็จำไม่ค่อยได้ ในตอนเด็กๆใครจำได้บ้าง อยู่ในท้อง9 เดือนจำได้ไหมโยม จำไม่ได้ แต่ถามว่าเรารู้ว่าเราอยู่ในท้องของแม่ตั้ง9 เดือนเนี่ย อึดอัดไหมโยม ก็น่าจะอึดอัดนะ บางคนบอกว่าชีวิตช่วงนี้อึดอัดเหลือเกินลำบากเหลือเกิน แต่ที่จริงเราผ่านมาหมดแล้ว กว่าที่จะ คลอดออกมาลืมตาดูโลกใบนี้เราผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมาหมดแล้วโยม ในสมัยนั้นเราต้องอาศัยบุพการีก็คือพ่อแม่ ที่ท่านได้ มีฐานะ เปรียบประดุจพระอรหันต์ของลูก เพราะท่านมีความรักความเสียสละ อย่างบริสุทธิ์ ในบางครั้งนะ เพราะว่าถ้าบริสุทธิ์ผุดผ่องจริงๆก็คงจะเป็นพระอรหันต์ พ่อแม่เป็นปุถุชนคนธรรมดา มีจิตใจที่เสียสละ ให้แก่ลูกน้อยดูแล พอคลอดออกมาแล้วเนี่ยถ้าไม่มีใครดูแลอยู่ได้ไหมโยม ไม่ได้ ประการที่3ที่เกิดขึ้นได้ยากมาก ก็คือการได้ฟังธรรม โยมบางคนก็อาจจะบอกว่าก็ฟังอยู่ทุกวี่ทุกวันแต่ฟังธรรมในที่นี้เนี่ย เพื่อจุดประสงค์ก็คือให้เกิดปัญญา ปัญญานี่เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น เป็นสภาวะ ที่ภาษา ธรรมะเขาเรียกว่าเจตสิก ที่เกิดขึ้นกับจิต ทีนี้ พอพูดถึงเรื่องจิตเนี่ยเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะโยมนะเป็นเรียกว่าเป็นนามธรรม และก็เป็นส่วนประกอบหนึ่งของขันธ์ห้าด้วย มีร่างกาย ก็คือรูป นะสิ่งที่มองเห็นจับต้องได้นะ และต่อมาก็คือ เวทนา อย่างวันนี้เรามาเนี่ยโอ้โหห้องแอร์เย็นๆสบายสถานที่ก็สัปปายะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยโยมมาแต่ตัวกับหัวใจแค่นั้นแหละ ที่เหลือนี่ทาง cpall เขา รองรับไว้หมด นะโยมนะ หมดเท่าไหร่ก็ยอมเพื่อที่จะรองรับ คนมีบุญ คนทำบุญ เพราะว่าการที่โยมมาฟังธรรมเนี่ย โยมใช้ชีวิต ที่มีมูลค่ามากมีคุณค่าอนันต์เนี่ย มานั่งอยู่ตรงนี้ และมาฟังธรรม มาฟังธรรม ซึ่งเป็นสิ่งที่ พุทธองค์ทรงตรัสไว้ว่ากิจฉังสัทธัมมัสสวนังการได้ฟังธรรมเป็นของ หาได้ยาก เป็นของยาก ฟังไปเพื่ออะไร ฟังไปเพื่ออะไร ประการที่หนึ่งก็คือสุตตมยปัญญาเกิดความรู้ที่เกิด จากการรับข้อมูลเข้ามา พระอาจารย์ใช้ภาษาสมัยใหม่ก็คือ เรารับข้อมูลเข้ามา ทางหู ตา จมูกลิ้นกายใจอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย เป็นการรับข้อมูลเข้ามาได้เกิดสุตตมยปัญญานะ เรามาเจอกัลยาณมิตร มาเจอสถานที่ดีๆมาเจอ คำพูดที่ประกอบไปด้วยกุศล แนวทางที่ดีในการที่จะ เป็นเครื่องชี้แนะ ให้แก่ชีวิตของเรา เรารับข้อมูลเข้ามาแล้ว ตรงนี้ก็เกิดปัญญาขึ้นมาว่า สุตตมยปัญญา ได้รู้แผนที่แล้ว ประการต่อมาก็คือ เมื่อเรารับข้อมูลเข้ามาแล้ว ก็เกิดกระบวนการกลั่นกรอง ด้วย เจตนาด้วยจิตของเรา ใช้จิตของเราเนี่ย ตรึก พินิจพิจารณา โยม คิดได้คิดเป็น บางคนนี่ถูกเขาว่า โตป่านนี้แล้วยังไม่รู้จักคิด คือ เพราะว่าไม่ได้ฝึกการ คิดไม่ได้เกิดปัญญาที่เกิดจากการคิดพิจารณา ว่าข้อมูลที่เรารับเข้ามาแล้วเนี่ย เราต้องอาศัย ชีวิตจิตใจตรงนั้นน่ะในการพิจารณาเพื่อให้เกิดปัญญา พิจารณาว่าเราควรที่จะทำอย่างไร ปัญญาในระดับ3ที่ว่าควรที่จะทำอย่างไรไปสู่การปฏิบัติ ก็คือภาวนามยปัญญา ญาติโยมสาธุชน ในการที่เรา รับรู้ข้อมูลแล้วในการที่จะพัฒนาชีวิตของเราเนี่ย ความเข้าใจในระดับปฏิบัติการ ปฏิบัติการทางไหนบ้างทางกายวาจาใจ เราจะรู้ชัดเจนในแต่ละระดับมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ยิ่งฝึกฝนไปยิ่งฝึกฝนไปเนี่ย ผลที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็จะมีความ แตกต่างพัฒนาขึ้น ปัญญาในระดับภาวนาปัญญาเนี่ยบางทีมันก็ต้องอาศัยกาลเวลาด้วยเหมือนกันนะโยมนะ อย่างบางทีเราเอามาฝึกฝนแล้วเนี่ยเอ๊ะไม่เกิดผล เราทำเหตุแล้วแต่ว่ายังไม่เกิดผลที่ชัดเจนอย่างที่เรา หวังเราตั้งใจ เอ๊ะคนนั้นแนะนำมาว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้เอ๊ะทำไมไม่เห็น เกิดผลเลย บางคนถึงกระทั่งว่าเข้าใจ ผิดเข้าใจแตกต่างไปว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไป ก็เพราะว่า เรา ใจร้อน นะใจร้อน เพราะว่าเหตุนั้นเราสามารถทำแต่ผลเนี่ย บางทีต้องอาศัยเหตุปัจจัยและก็กาลเวลา อย่างช่วงหนึ่งที่ อาตมาภาพ เรียกว่าใช้ชีวิตอย่างประมาท ในเรื่องของสุขภาพคุณโยม ปรากฏว่าก็สุขภาพก็แย่ เรียกว่า เสี่ยงตายเลยนะทีเดียวนะ คนเราเวลาเจอ ทุกข์มากๆเข้าเนี่ย เราจะเห็นเลยว่าอะไรสำคัญ และอะไรที่ สำคัญน้อย ก็เห็นเลยว่าชีวิตของเราเนี่ย พอถึงจุดหนึ่งเนี่ย มันจะโดดเด่นขึ้นมาว่าอะไรสำคัญ พระอาจารย์เคยป่วยหนัก แล้วก็ เสี่ยงต่อการเสียชีวิต ไขมันในเส้นเลือดสูง 260 แต่ก่อน น้ำหนัก 86 นะ คุณโยม ตอนนี้เป็นไงคุณโยม ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะ คือ 68 นะ ก็ คือเชื่อไหมว่าตอนแรกพระอาจารย์ก็ ทุกข์เวลาทุกข์เป็นยังไงโยม เครียดใช่ไหมแล้วอะไรอีกโยม นอนไม่หลับแล้วอะไรอีกโยม เศร้า ร้องไห้ เชื่อไหมในช่วงเวลาที่เราอ่อนแอสุดๆเนี่ย มันจะเป็นช่วงเวลาที่ จะเป็นโอกาสที่จะทำให้เราเข้มแข็งสุดๆเหมือนกัน
พรุ่งนี้เช้าเราจะมาติดตามสาระธรรมดีๆจากพระอาจารย์กันต่อนะคะ เพราะตอนนี้ได้เวลามาเรียนรู้ศัพท์ธรรมะภาษาจีนกับน้องเป็นหนึ่งกันแล้วล่ะค่ะ ในช่วงนี้
ช่วงธรรมะพาเพลิน วันนี้เป็นหนึ่งได้นำคำศัพท์ธรรมะภาษาจีนในเรื่องของสติปัฏฐาน4มาฝากให้ทุกท่านได้ลองฝึกกันดูสักนิด ดังนี้ค่ะ สติปัฏฐาน4หรือที่ตั้งแห่งสติ4ประการ ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า 四念处四念处กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือการมีสติระลึกรู้กายเป็นฐาน ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า 身念处身念处เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือการมีสติระลึกรู้เวทนาเป็นฐาน ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า 受念处受念处จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือการมีสติระลึกรู้จิตเป็นฐาน ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ซินเนียนชูซินเนียนชูและธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือการมีสติระลึกรู้สภาวะธรรมเป็นฐาน ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ฝาเนียนชูฝาเนียนชูมาทบทวนกันอีกสักครั้งนะคะ สติปัฏฐานสี่หรือที่ตั้งแห่งสติสี่ประการ ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า 四念处四念处กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือการมีสติระลึกรู้กายเป็นฐาน ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า 身念处身念处เวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือการมีสติระลึกรู้เวทนาเป็นฐาน ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า 受念处受念处จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือการมีสติระลึกรู้จิตเป็นฐาน ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ซินเนียนชูซินเนียนชูและธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน หรือการมีสติระลึกรู้สภาวะธรรมเป็นฐาน ศัพท์ภาษาจีนใช้คำว่า ฝาเนียนชูฝาเนียนชูนั่นเองค่ะ หากคุณผู้ชมมีศัพท์ธรรมะภาษาจีนเรื่องใดที่อยากให้เรานำมาแบ่งปัน ก็อย่าลืมสื่อสารกันเข้ามาได้นะคะ ผ่านทางรายการพุทธปัญญาภิรมย์ บริษัท cpall จำกัดมหาชน เลขที่ 313 อาคาร CP Tower ชั้น 26 ถนนสีลม เขตบางรัก กรุงเทพ 10500 หรืออีเมล address ยกวัด7@gmail.com ค่ะ
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะมีความสุขกับทุกสาระที่รายการพุทธปัญญาภิรมย์นำมาฝากกันนะคะ
แล้วกลับมาพบกับเป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์กันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ